วันนี้ฝนตก แต่เช้าเลย สงสารเด็กๆจัง ไม่ได้เดินออกกำลังกายเลยวันนี้ ฟ้ามืดมาอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีก่อนลูก มาสวัสดีก่อน อุ๊ย ทำไมอ่ะ ดูพี่วูดดี้สิ พี่วูดดี้นอนเพิ่งตื่น ดูหน้าดิ หน้าพี่วูดดี้หน่อย พี่วูดดี้ ทำไมหน้ามุ่ยจังเลยล่ะลูก วาย ปิดปากด้วยสิ ปิดปากด้วยได้มา ปิดปากหน่อย อุ๊ย จะมากินมือแม่ได้ไงล่ะ จูเนียร์ จูเนียร์กินมือแม่ไม่ได้ลูก อย่ากัดมือแม่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ หน้าพี่ดูหน้าพี่วูดดี้ดิ เพิ่งตื่นน่ะ พี่วูดดี้เพิ่งตื่น ฝนตกครับ เราไปไหนไม่ได้เลย เราต้องอยู่แต่บ้านในบ้านด้วย เราต้องอยู่แต่ในบ้านครับ จูเนียร์หนูทำไมน่ารักจังเลยล่ะลูก หนูน่ารัก น่ารักรู้ตัวเปล่าเนี่ย วาย แปรงฟันเลยนะ ฟันเหลืองแล้วอ่ะลูก ฟันเหลืองแล้ว ชีวิตบ้านๆของหมา3ตัว ไอ้หน้ามุ้ย หมา3ตัว ชีวิตของไอ้หมา3ตัว หมา3ตัว3สายพันธุ์เนี่ย ขี้ดื้อ ขี้ดื้อทุกตัวเลย ใครขี้ดื้อวะ ใครขี้ดื้อที่สุด ฝนมาอีกแล้ว จูเนียร์ จูเนียร์ เฝ้าบ้านให้แม่หน่อยได้ไหม แม่ฝากบ้านแป๊บหนึ่ง โอ้โอ แม่ฝากบ้านแป๊บหนึ่งได้ไหม แม่ไปตลาดแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแม่มาเนาะ โอ้โอ มาทำไม มาทำไม หึ มาทำไม จูเนียร์ จูเนียร์น่ารักจังเลย จูเนียร์นั่งหลับแล้วอะ แม่จะไปตลาดนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่มา ฝากบ้านนะ ฝากบ้านหน่อยแป๊บหนึ่ง ฝากบ้านแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา เดี๋ยวซื้อขนมมาฝาก สวัสดี FC ก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ